ชัดๆไปเลย แพรว คณิตกุล สาวยุคใหม่ย้ำสถานะต้อลแบบนี้ เป็นสาวยุค สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาทำเขินตอบเป็นเพื่อนกันก็ใช่เรื่อง แฟนก็บอกว่าแฟน เหมือนกับนักร้องเสียงใสแพรว คณิตกุล ที่หลายคนสงสัยความสัมพันธ์ แค่กำลังศึกษากันอยู่กับหนุ่มต้อล วันธงชัย หรือว่าเป็นแฟนกันแล้ว ล่าสุดสาวเสียงใสโพสต์รูปกำลังเล่นไพ่ใบใหญ่มากับหนุ่มต้อล พร้อมเขียนแคปชั่นบอกสถานะชัดเจนว่าดอกจิกหรือจะสู้แฟนจิก แฮชแท็ก คนหรือไก่จ๊ะพ่อจิกกล้องแตกแล้วพ่อเอ๋ย